สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอมคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่สามสิบเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ให้ชื่อว่ายิ่งปรับยิ่งชินวัตรหมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ ยังคาใจกันอยู่ใช่ไหมครับ กับเรื่องการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ของนายปานปรี พหิทธานุกรหลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง เพียงไม่กี่ชั่วโมง ยังคาใจกันอยู่ใช่ไหมครับว่าอะไรคือสาเหตุกันแน่ คือถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่ปานปรีเขาบอกเนี่ยนะครับ ปานปรีเนี่ยบอกว่าเพราะการพ้นจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีทำให้การทำงานยากลำบากขึ้น ถ้าเป็นแค่นี้เนี่ย ก็ทำไมไม่แจ้งกับนายกเศรษฐาล่ะครับ บอกไปสิครับเพราะว่าโผปรับครม.แพร่สะพัดมานานนับเดือนแล้วนะครับว่าปานปรีเนี่ย จะเหลือตำแหน่งอยู่เพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกสิครับ มีเวลาถมเถที่จะคุยกัน หรือว่าอยากจะวัดใจกันอย่างนั้นหรือเปล่า แต่เอาละครับ นี่คือสัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้เนี่ยมันมีความซับซ้อน ในแง่ของการตัดสินใจอยู่ เรียกว่ามีระดับการตัดสินใจที่สูงกว่านายกรัฐมนตรี คือธรรมชาติของการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีความจำเป็นเนี่ยคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะไม่ปรับ พอปรับปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแรงกระเพื่อมซึ่งจะต้องมารับมือกันภายหลังเนี่ยนะครับเขาจะไม่ปรับหรอกครับ แต่ถ้าเกิดฟังจากซุ้มเสียงของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาเนี่ยบางท่อนบางตอนฟังแล้วมันรู้สึกแปลงๆเหมือนกันนะครับ เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ ผมยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งส่วนตัวกับรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ครับว่าคงมีคนผิดหวัง แล้วก็สมหวังอย่างที่ผมบอกไป และเป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องบริหารเรื่องความคาดหวังและเรื่องของหน้าที่ใหม่ๆควบคู่ไปกับ คุณแพทองธารด้วย เศรษฐาพูดอย่างนี้แหละครับเอาละแม้จะเข้าใจได้ว่านายกเศรษฐาต้องคุยกับแพทองธารในฐานะที่แพทองธารเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็จริงนะครับ แต่นั่นแหละครับมันก็สะท้อนถึงโครงสร้างของพรรคเพื่อไทยที่มีลำดับชั้นของการบริหารที่ทับซ้อนกันอยู่ซึ่งมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งนะครับแต่มันอยู่ที่ตัวบุคคลต่างหาก ถ้าจำกันได้นะครับในวันที่หมอชลน่านศรีแก้วเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ย อำนาจในการตัดสินใจแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าศูนย์กลางอำนาจในขณะนั้นไปอยู่ที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยซึ่งก็คือแพทองธารนั่นแหละครับ ต่างจากวันที่แพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคอย่างสิ้นเชิงและตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็หายวับไปกับตาเมื่อแพทองธารเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ฉะนั้นงานการเมืองทั้งหมดนายกเศรษฐาจึงต้องมีการหารือกับแพทองธาร หลายกรณีเนี่ย อาจจะใช้คำว่าขออนุญาตก็ได้นะครับ เพราะว่าการคุยกับแพทองธารก็คือการคุยกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนั่นแหละครับ สายการบังคับบัญชาในพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่สายการบังคับบัญชาเหมือนกับพรรคการเมืองอื่นๆที่เขาใช้กันแต่เป็นสายการบังคับบัญชาของธุรกิจครอบครัวเท่านั้นเอง การปรับคณะรัฐมนตรีนายกเศรษฐาจะทำโดยพลการไม่ได้ครับต้องหารือกับลูกสาวเจ้าของบริษัทก่อนและสุดท้ายเนี่ยต้องได้รับการอนุมัติจากเจ้าของบริษัทอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจึงเป็นที่สงสัยกันว่าเป็นเพราะถูกถอดจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเป็นแค่นั้นจริงๆหรือเปล่า อย่าลืมนะครับรัฐบาล หลายๆรัฐบาล ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ไม่ได้นั่งควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเขาก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับยกตัวอย่าง อย่างเช่นรัฐบาลชวนหลีกภัยหนึ่งที่มีชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทักษิณไม่ได้ควบเก้าอี้รองนายกนะครับไม่ใช่ เหมือนกับรัฐบาลชวนสองที่มีสุรินทร์พิศสุวรรณเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสุรินทร์ก็นั่งอยู่แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นแหละครับไม่ได้ควบรองนายก หรือแม้แต่รัฐบาลทักษิณเอง ไม่ว่าจะเป็นกันตทีสุภมงคล หรือจะเป็นปรีชาเลาหะพงษ์ชนะเนี่ยก็นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงเก้าอี้เดียวเท่านั้นแหละครับ เป็นแบบนี้ต่อเนื่องกันมาหลายรัฐบาลทั้งรัฐบาลสมัครรัฐบาลสมชายรัฐบาลอภิสิทธิ์จนถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีการนั่งควบกัน กระทั่งรัฐบาลประยุทธ์นี่แหละครับที่มีดอนปรมัตถ์วินัยนั่งควบอยู่ด้วยฉะนั้นเหตุที่ปานปรีลาออกทันทีหลังจากที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเนี่ย น่าจะเป็นเหตุที่มีความร้ายแรงในทางการเมือง ไม่ใช่เรื่องน้อยใจหรอกครับที่ถูกปรับออกจากเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีไม่น่าใช่ครับ และทีนี้ สาเหตุมันมาจากอะไรล่ะ ที่แน่ๆ ที่แน่ๆเลยคือปานปรีเนี่ยพูดไม่ได้ครับ แต่ว่าผลของการไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับ ไม่มีทั้งว่าการไม่มีทั้งช่วยว่าการมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องพึงระวังกันหน่อยเพราะว่ารอบๆบ้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ปกติสักเท่าไหร่นักนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็มีสงครามอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็มีผลประโยชน์ทางทะเลที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยรออยู่ด้วย ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีความสำคัญกว่าที่ใครต่อใครหลายคนเนี่ยคิดเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์ชาติถ้าหากว่ามีรัฐมนตรีที่ดีเนี่ยชาติจะไม่เสียผลประโยชน์ แต่ถ้าเกิดคนที่เป็นรัฐมนตรีเอาแต่ทำตามคำสั่งที่มีการบงการมาเนี่ยผลประโยชน์มันก็จะไปตกอยู่กับคนที่บงการอย่างเช่นกรณีของบุญทรงเตริยาภิรมย์จำได้ใช่ไหมครับ ถูกบงการหาประโยชน์จากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และบุญทรงเป็นยังไงครับ ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ใช้คำพูดว่ากูพูดไม่ได้จำได้ใช่ไหมครับปานปรีเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับบุญทรงหรือไม่ เจ้าตัวเท่านั้นแหละครับที่จะเป็นผู้บอกความจริงกับสาธารณชนได้ แต่เบื้องหน้าเนี่ยปานปรีลาออกเองนะครับก็มีสภาพไม่ต่างไปจากถูกบีบให้ออกสักเท่าไหร่นักและเมื่อปรากฏชื่อของมาริศเสงี่ยมพงศ์ซึ่งมีความใกล้ชิดกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในรัฐบาลชวนสองเนี่ยหลายๆอย่างที่คลุมเครือมันก็เริ่มที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ชัดเจนว่านี่แหละคือครม.ทักษิณาถา จะทำประโยชน์ให้ใครต้องจับตามองกันต่อไปนะครับแต่แต่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยมักจะใช้วิธีการจัดการไม่ค่อยจะเหมือนผู้มีอำนาจคนอื่นเขาทำกันสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องความจริงใจให้ดูกรณีการหย่า หย่ากับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับเป็นการหย่าเพื่อหวังผลทางกฎหมายแค่นั้นเอง ในหนังสือที่ชื่อว่า Conversation with ทักษิณเนี่ยตีพิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณบอกว่าอย่างนี้ครับ คุณหญิงพจมานบอกว่าปล่อยให้เธอกลับบ้าน ส่วนคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณอย่าเอาเธอไปเกี่ยวข้องกับการเมืองในทุกๆกรณี หรืออย่างประโยคที่บอกว่าเราต้องต่อสู้กันอีกมากเธอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเธอไม่ชอบการเมืองแต่เธอเข้าใจดีว่าถ้าผมไม่ต่อสู้ผมจะไม่มีวันได้กลับบ้าน คุณหญิงพจมานบอกว่าดังนั้นก็ควรจะให้ฉันเนี่ยอยู่คนเดียว หรืออย่างประโยคที่บอกว่าคุณหญิงพจมาน ไม่ค่อยชอบออกงานสังคมน้อยครั้งที่ทั้งคู่เนี่ยจะปรากฏตัวต่อสาธารณะด้วยกัน เมื่อตอนเดินทางไปเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการประมาณหกสิบครั้งคุณหญิงพจมานร่วมเดินทางไปด้วยเพียงแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง นี่เป็นข้อความที่ปรากฏอยู่ในหนังสือที่ว่านี้นะครับ หลังจากนั้นครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีงานเปิดตัวหนังสือชื่อว่าทักษิณชินวัตร Theory and Thought แปลเป็นไทยก็คือหลักการและความคิดของทักษิณชินวัตรนั่นแหละครับ เป็นการบอกเล่า แต่ละช่วงเวลา ของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรตั้งแต่เรื่องราวความผูกพันในครอบครัวภรรยาลูกและก็หลาน ช่วงที่เป็นนักธุรกิจ ช่วงที่ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยแล้วก็ได้รับชัยชนะจนได้เป็นนายกรัฐมนตรี ช่วงเวลาที่มีการรัฐประหารและก็นโยบายต่างๆรวมทั้งบทสัมภาษณ์คุณหญิงพจมานที่ตอบคำถามว่าวันแรกที่คุณทักษิณเข้าสู่การเมืองจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณหญิงและครอบครัวคุยอะไรกัน คุณหญิงบอกว่าอย่างนี้ครับ ครอบครัวก็ต้องดีใจเป็นที่สุดค่ะและคิดกันว่าท่านคงทำหน้าที่นี้ได้อย่างดี เพราะว่าชีวิตท่านก็ผ่านความยากลำบากกว่าจะประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้ ขณะนั้นที่คิดท่านคงอยากใช้ความสามารถทั้งหมดมาทำประโยชน์ให้กับประเทศ นี่เป็นคำพูดของคุณหญิงพจมานนะครับ ผักกาดหอมบอกว่าเอาละครับเพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง